วันนี้เราจะพามาชม ผักที่เราปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ข้างบนนะคะ บนบ้านเห็นไหม นะคะ นะคะ ผักบุ้ง นะคะ ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ ตอนเช้า เราจะ อุ้ย น่าจะเป็นต้น เอ่อ ผัก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ขึ้นช่ายที่เคยปลูกปีที่แล้วเม็ดมันร่วงนะคะ เห็นไหมมันงอกนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เราหยอดนะคะ กำลังแบบงอกงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถอนหญ้ากันนะคะ เห็นไหม เราก็ต้องถอนทิ้ง นี่นะคะ เป็นวัชพืชนะคะ นี่ เป็นผักบุ้ง แล้วก็ต้นอะไรอ่ะ ของ Italy อ่ะ มันจะมี เวลาเขาทอดอะไรเขาก็จะเอาไปใส่เนาะ เขาเรียกอะไร อุ้ยมีเพี้ยด้วยเนี่ย เห็นไหม ตัวมัน ต้องเอายามาฉีด อันนี้ก็เป็นผักบุ้ง กระเทียมเห็นไหม งอกแล้วนะคะ กระเทียมงอก เห็นไหม ต้นนี้ก็งอกนะ กระเทียม ก็เป็นกระเทียม แล้วก็หอม นี่นะคะ หอม อันนี้เป็นกระเทียมต้นใหญ่ที่มันออกดอกแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ กระเทียมนะคะ ดอกกระเทียม ไม่ใช่ดอกหอมนะคะ เนี่ย ที่เราซื้อมาแล้วเรากินไม่หมดนะคะ กินไม่ค่อยเป็นนะคะ ต้นอันนี้เนาะ ก็เลยเอามาเสียบ เผื่อมันจะมีหัว คงจะไม่มีหัวหรอกมั้ง มันเป็นกระเทียมอันนี้เนาะ เราก็ไม่แน่ใจ รอให้เม็ดมันแก่ ถ้ามีเม็ดก็ อาจจะหยอดเอาไว้อะไรอย่างนี้ นี่นะคะ กระเทียมก็ งอกเริ่มงอกละ เนี่ย งอกแล้วเห็นไหม กระเทียมต้นเขานะคะ ผักบุ้งก็งอกงาม อันนี้ก็ต้นหอม อันนี้ก็เป็นต้นหอม อันนี้มันเป็นผักปลอดสารเนาะ เราไม่ได้ใช้อะไรนะคะ งามมาก แล้วดินก็ เอ่อ เราซื้อดินมาใส่ดินมันก็ดำดีเนาะ อันเนี้ยน่าจะเป็นต้นขึ้นช่ายนะคะ ต้นขึ้นช่ายแบบต้นใหญ่ๆของฝรั่งนะคะ เนี่ย เคยปลูกปีที่แล้วเม็ดมันงอกมาอีกนะคะ เราไม่ได้หยอดนะคะ เม็ดมันร่วงไง แล้วทีนี้ มันก็ติดมาอีกเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นมันนะคะ เอ่อ แล้วเราปลูกต้นอะไรอีกไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยว มันปลูกหลายต้นแต่ทีนี้มันมีงอกด้วยกับไม่มีงอกด้วย อันนี้ ก็เป็นต้นแล้วเห็นไหม มันแตกแล้วนะคะ เป็นแถวไปเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ต้นสะระแหน่ เราต้องทำมา เราต้องมาดึงหญ้าออกเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย กำลังงอก แล้วก็มี นี่นะคะ เป็นต้นตะไคร้นะคะ ต้นตะไคร้แล้วก็ต้นเอ่อ แมงลักนี่นี่แมงลักนะคะกำลังงอกนะคะ แมงลัก แล้วก็ต้นสะระแหน่ ต้นแมงลักกำลังงามเลยนะคะ ก็ปลูกคู่กับตะไคร้นะคะ ขี้เกียจเอากระถางออกมาใหม่เนาะต้องใส่ดินใส่อะไรก็เลยลองหยอดดูไม่คิดว่ามันจะเกิดมันดันเกิดนะคะ ก็เป็นเอ่อกวางตุ้ง งอกอยู่ต้นเดียวนะคะ กวางตุ้งน่าสงสารมากเลยอะ ไม่มีเพื่อนกับเขานะคะ งอกอยู่ต้นเดียว นี่นะคะ ผักก็กำลังงามๆ ตะไคร้มันไม่เคยแตกกอโอ้ยกำลังแตกกอนี่ ปลูกหนึ่งปีครึ่งนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ นี่นะคะหนึ่งปีครึ่ง ก็จะต้นเพิ่งแตกกอนะคะ หวังว่าคงจะได้กินนะ ถ้าหน้าหนาวคงต้องยกเข้า ในบ้านเนาะกลัวมันจะตายนะคะ กำลังแตก ก็พามาชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะหลายคนก็คงได้เห็นแล้วแหละ หลายๆคลิปก็เคยลงไป นี่นะคะ เนาะโอเค ก็พามาชมเท่านี้นะคะ ไม่ได้มีแบบ ไลฟ์สดอะไรมากมายนะคะ ก็พามาชมแปลงผัก ก็ฝาก กันเอาไว้แค่นี้เนาะ นี่นะคะก็เป็นต้นหอม ผักบุ้ง ผักบุ้งงอกเต็มเลยนะคะ เพราะว่ามันยังไม่หมดอายุ อย่างอื่นที่เราหยอดไปพวกกระพงกระเพราเราลองหยอดมันหมดอายุหมดแล้วนะคะ มันไม่งอกแล้ว นี่นะคะ ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆเนาะ บ๊ายบายค่ะ